ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ครั้งนี้ชื่อว่า อธิปไตยะสามอย่าง อธิปไตยะสามอย่าง ก็คือ ความเป็น ถ้าพูดไทยๆก็คือประชาธิปไตยนั่นเอง ในทาง โลกประชาธิปไตย ก็ว่าด้วยเรื่องสิทธิ เสรีภาพ ของคนทั้งหลายที่จะอยู่ร่วมกัน ได้อย่างสงบสุข แต่ในทางธรรมก็มี ประชาธิปไตยเหมือนกัน ท่านกล่าวไว้สามอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ อัตตาธิปไตย อัตตาธิปไตยก็คือ ความถือตัวตนเป็นใหญ่ การถือตัวตนเป็นใหญ่ก็คือไม่เชื่อคนอื่นนั่นเอง ถือตัวเองเป็นใหญ่ ถือความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ฉันไม่รับรู้รับฟังในความคิดเห็นของคนอื่น ฉันน่ะรู้ดีแล้ว เรียนมาดีแล้ว ประสบการณ์ดีแล้ว ฉันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ฉันเป็นผู้อาวุโส ฉันจะต้องรู้ดีกว่าคนอื่น อย่างเนี้ยเรียกว่า ถือตัวเอง เป็นใหญ่ ยิ่งผู้น้อยด้วยแล้วเนี่ย ก็ยิ่งไม่รับความคิดเห็น ถึงแม้ว่าผู้น้อยจะมีความคิดดี ความรู้ดี สามารถที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาได้อย่างดีฉันก็ไม่เอา ฉันก็ไม่ฟัง ในลักษณะอย่างนี้ถือว่า อัตตาธิปไตย ถือ ตนเองเป็นใหญ่ ในประการที่สองโลกาธิปไตย โลกาธิปไตยะ ถือโลกเป็นใหญ่ อันนี้ก็ ฟังเสียง ชาวโลก เขาว่ายังไงฉันก็ว่าตาม ก็ไม่มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองอีกแหละ ก็คือเขาว่าอย่างไรฉันก็ว่าตามไปเรื่อยๆ เขาว่าดีฉันก็ว่าดี ฉันเขาว่าไม่ดีฉันก็ว่าไม่ดี ก็ถือ สังคมทางโลกเป็นใหญ่ ถ้าดีก็ดีไป แต่ถ้าไม่ดีก็ ไม่ดี ก็คือ ถือเรื่องของคนอื่นเป็นใหญ่ ความคิดเห็นหรือว่าปัญญาความรู้ของตัวเอง ก็ไม่ ไม่นำมาใช้ คือตามเข้าไปเรื่อยๆ อาจจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือก็ลื่นเป็นปลาไหล ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ตามกระแสของทางโลกนั่นเอง ไม่มีจุดยืนของตัวเอง ในประการที่สาม ธรรมาธิปไตยะ ก็คือธรรมาธิปไตย ถือธรรมเป็นใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ถือวินัยให้ถือธรรม เป็นศาสดาแทนพระองค์ การถือธรรมเป็นใหญ่เนี่ยก็คือ อย่างน้อย ก็ทำให้เราปรับเปลี่ยนไปได้ตาม ยุคตามสมัย เรียกว่า สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้องนั่นเอง การถือธรรมเป็นใหญ่เนี่ยจะทำให้ตนเองได้รับรู้ ทั้ง ตนเองด้วยทั้งกระแสชาวโลกด้วย แล้วก็มาประยุกต์ใน ทางธรรมในทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนาสอนว่าอย่างไรก็ ทำตามธรรมะ ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะ จิตใจของเราจะได้มีความสงบสุข ถือตนเองเป็นใหญ่คนอื่นเขาก็ไม่เอา ถือโลกเป็นใหญ่ จิตใจเราก็ไม่สงบ แต่ถ้าถือธรรมเป็นใหญ่ เราจะได้รักษาจิตของเราให้อยู่ในความสงบตามหลักธรรมในทางพุทธศาสนา ก็คือเจริญจิตภาวนา นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร